กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ แอดมินก็จะมาในแนวทางนะคะ สูตรมัดรวมสามนอยนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่นะคะ วันที่เก้า เดือนหกปีหกสิบสี่นะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ เก้า เดือน หก ปี หกสี่ นะคะ แนวทางฮานอย สูตรมัดรวม รวมสามนอยนะคะ วันนี้แอดมินก็ให้เด่นไปที่ เก้า นะคะเก้ากับสามนะคะ เด่น วิ่ง เรามาเจาะเก้ากันนะคะ ก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเก้า นะคะ ส่วนเด่นสามก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า นะคะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ พี่น้องจ๋า ก็จะมี สอง สี่ หนึ่ง เจ็ดนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ตัวที่แอดมินชอบเด่นเก้าก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเก้า แล้วก็ เก้าห้า นะคะ ส่วนเด่นสามก็จะมี สามหนึ่ง สามเจ็ด สามเก้า นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ แอดมินจะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เด่นเก้าก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเก้า ตัวที่ชอบนะคะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเก้า นะคะ เด่นสามก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า นะคะ ตัวที่ชอบก็จะมี สามหนึ่ง สามเจ็ด สามเก้า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ พี่น้องจ๋า กราบสวัสดีจ้า